ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของคุณตาซอนะคะงวดที่ผ่านมาคุณตาซอฝันว่าจับกบนะคะ เลขออก79ตรงๆนะคะงวดนี้ฝันอีกแล้วนะคะฝันว่าคนเอาเขาเปลือกมาให้เต็มเลยนะคะ เลขยูกระสอบเขาโตแดงจึ้งครึ่ง3ตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ไปอีกแล้วเอาอีกแล้วตั๊กแตน
ท่านละใครบอก
คอกนี่ตัวน้อยลูกมัน รุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นกลางมีมัด โอ้ยสัมพ่อตาสอหาหยามัดมือมัดเว้น ออกพี่น้องเอ้ย ตาสอไปเกี่ยวหยาหัวตะมาเด้อพี่น้องนะ เป็นตาห้อนเป็นตาเมื่อยเลย
อืม อืม
เลี้ยงตั๊กแตนตั้งหาคอกเมื่อยว่าหาหยา
ก็หดหญ้าแน่หาหญ้าแน่หญ้าหน้าแล้งมันบ่ปรุง
เดี๋ยวนี้หาแตาหยาบ่ได้ไปหาปลาเลย
บ่ได้ไปหาปลาไปมื้อนั้นได้ตัวนึงได้ มันหนึ่งอยู่
บ่
ลำบากคือหาง่วยคุ้ยบ่พอ
แล้วก็
หาหยาให้ตั๊กแตน
มันก็ พอๆกันแล้วละพอๆกัน
พ่อกันเลยเดี๋ยวพอเดี๋ยวนี้
แม่น
นะครับ
ใครแนงงัว
แต่ว่า
แนวทาง
ใครแนงงัว
ดีแต่ว่ามันบ่งัวเนาะ
เนี่ยค่ะแนวทางของคุณตาสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเพิ่นไปหาปลาเพิ่นไปพ่อกบใหญ่เพิ่นไปพ่อกบใหญ่
แต่มันงัวไปคือควายนี่มันสิยากเนาะ
จับมาหลัง อยู่หลังกบ372นะคะเพิ่นก็ให้ตัด37 32 72แต่ว่าเพิ่นว่าจับกบเพิ่นตีเป็น79นะคะเลขออก79ล่างตรงๆนะคะ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งก็คือ108บล็อกเขานะคะเขา 79 ข้อมูลเก่า FC โชคดีทั้งคุณตาซอบ่เนาะ
ใช้ข้อมูลขอข้อมูลมาเบิ่งเด้อมื้อนี้นะครับ ข้อมูลเก่าของเพิ่นนะครับเขา 79นะครับเด้อ
บ่ได้มาปันหลังอันนี้ ตาซอได้ซื้อไว้บ่ บ่ได้ซื้อโอ้มีหน้าที่ฝันเลยไม่ได้ซื้อ
อืมแม่น
คันที่ซื้อก็ คือว่าล่ะเนาะผู้ฝันบ่อยากซื้ออันงวดนี่ คือได้ยินข่าวว่าฝันแล้วฝันหน่อยๆฝันหลายๆฝันบ่หลายฝันหน่อยๆหางเดียวโคโลบ่ค่ะ
วัน แม่นแม่นแม่น
เอาคือบอกแต่มันไปหาสมุดปากกาไหม
เดี๋ยวเตรียมสมุดปากกาก่อนเด้อครับเด้อ จะเฝ้าเด้อจะเฝ้าเด้อสิจดบ่ทันครับ
ตะกะเตียนพ่อกินไปพอน่ะ
เจ้าสิซื้อบ่น่ารวย
มันพอแล้วแต่ว่าเพิ่นเอาไข่อยู่เอาไข่อีกจักสองมื้อพอ
อ๋อบ่หันขายจะคอกบ่ค่ะ
บ่
เอาลุงเฮงอยากไปทอดกับบ่ได้จักจานบ่ค่ะ จานเดียวกับบ่ขายบ่แม่บ้านนะ โอ้สิหายอยู่โอ้
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นสิให้อยู่
เอาก็ แจกผู้ละจานละจานเลย
ตา
เดี๋ยวผู้ละจานผู้ละจานนะครับ
เว้าไปแต่
ดีใจหน่อย มีความหมานนี่เนาะ
โอ้ยเจ็บผู้ใด
เสียดายเนาะพ่อเนาะกบเนาะ จับกบเนาะโอ้ยเนาะ
จับกบเนาะ
ไม่เข้าเขาเนี่ยแท้
จับกบตัวทอดถ้วยกันยังว่าตัวทอดถ้วย
แม่น ตัดสินใจฟันหางเดียวเลยนี่เนาะ
คันมันบ่ว่าเลขอยู่หลังกบเนาะ
แต่บ่ว่าเรียกอยู่หลังกบนี่เข้าหางเดียวเลยเด้ตาสอ
372 เนาะ เจ็ด
แม่น
ครับผม
เนาะ
นี่แหละว่าอยากฝันหลายหางบ่ได้เงิน
เป็นว่า
FC เห็นบ่เนาะเนาะเพิ่นสิให้หางเดียวเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
วันนี้พอแล้วจะหางเดียวบ่
หางเดียวกับตะวันมันก็
หน่อยๆไหม
ตัดคือเก่าบ่
ก็ตัดให้
ตัดตัวไปยังบ่
สามตัวเอากระตัดอยู่ว่าเป็นหยัง
อยู่เขาเจ้า ตัดซื่อๆ
แต่จะว่าหลายเกินไปนะพ่อเนาะ
ดอกหางเดียว ก็สิบ่หลายตัว
เอาแม่เพิ่นสาดน้ำใส่เหรียญสงกรานต์แล้วกล้องสิเปียก อย่าให้แล่นมานี่เด้อเพราะว่าเพิ่นบ่ใส่อีหยังมันสิถูกปิดช่อง ฝันว่าจังได
ก็ฝันเห็นในนี่ล่ะว่าถุงปุ๋ยใส่ข้าวเฮานี่ล่ะเลี้ยงกันเก้งเพียงอยู่หน้าห้อง
จ้า มีเขาบ่
นี่ เขาเต็มถุงปุ๋ย
ผู้ใดเอามาให้เขา
ในความฝันจักบัวได้เอามาให้กันตีนมาเห็นกองเก้งเพียงอยู่
ฝันว่าเขาเจ้าเอาเขามาให้เต็มบ้านเลย
แม่น เต็มหน้าห้องประตูน่ะประตูโจกอ่ะ
เป็นกระสอบบ่
ความเป็นจริงมันมีเขาบ่อยู่หั่น
แม่สอ
นี่
แต่ว่ามันหลาย
เป็นกระสอบหรือ
เป็น
กว่านั้น
ว่าบ่เป็น
กระสอบปุ๋ยเป็นกระสอบปุ๋ย
เป็นกระสอบปุ๋ยเนาะ
ป้าคือฝันดีแท้
เลี้ยง
อืม
ฝันว่าเขาเจ้าเอาเขามาให้
แล้วก็ไปหาเลขเยอะเนี่ย
อัน
เลขอยู่ถุงปุ๋ยไม่แดงจึ้งอยู่ยังไง
บ่ความเป็นจริงได้เขียนเลขไว้บ่
บ่
คันเขียนเลขไว้นี่มีคนเอาเขามาให้ในเลขเขาเต็มๆเลยเด้ค่ะ
บ่ท่านได้เขียน
บ่ทันได้
บ่ท่าน
บ่ทันได้
เขียน
ได้ฝัน
เขียน
ฝันมือนั่นขึ้นเดียว
ฝันมื้อใดแต่ต้องงวดบ่
ฝัน
ฝันเมื่อวานเนี่ย
จ้า
เมื่อวานเนี่ยที่
ฝันเมื่อวาน
ฝันว่าเพิ่นเอา
3 ที่4เนาะ
เขาเปลือกบ่
เลี้ยงข้าวเปียกตัวปุ๋ยเลี้ยงละ
สอบเขามาให้เต็มเลย
ฟ้ากระสอบผู้ใดผู้ใดเอาเขามา
คือฝันดี ฝันดีเนาะ
ครับผม
เอามาให้บ้านอยู่นี่
นั่นละเปิดประตูออกมาก็เห็นเขากองเจ้งเพียงอยู่ ที่จริงมันมีหน่อยๆกระสอบนึงเลย 4-5 กระสอบมันนี้เป็น20-30 กระสอบเพียงเพียงข้อ
ป๊า
ในฝันน่ะได้บักหลาย
ดเอาเขามาให้บักหลาย
ฝันในฝัน
ค่ะเลขบ้านอยู่นี่แต่ซอบ่ได้เขียนเลขไว้แม่นบ่ฝันว่าเขาเอาเขามาให้ถ้าเลขบ้านหนูจำบ่ผิดเลข
บ่
105บ่
105หมู่3เนี่ยนะ
แม่นบ่เลขบ้านแม่นบ่
ก็ บ่หนูเขียนซื่อๆหนูขี้คร้านตอบคอมเมนต์
เขียนซื่อๆนะครับถ้าเทียบเพิ่นคอมเมนต์ถามเขียนซื่อๆครับ
โอ้
แต่ว่า
เอาเขามาให้อยู่บ้านแหม
แนวทางนี่ก็อยู่กับตาซอนั่นแหละครับ
แต่ว่าบ่เห็นคนน่ะเห็นแต่กองเจ้งเพ่งอยู่
105 หมู่ 3บัดนี้ตาซอ ไปเห็นเลขอยู่กระสอบเขาตัวแดงจึงครึ่งตัวใดบาทนี่
ตัว527
527
527
อยู่กระสอบเขาตัวแดงจึงครึ่งตัวสีแดง
แม่นแม่นแม่น
ตัวสีแดงเลย
แม่นแม่น
เอาเขียนสีแดงมันก็นั่ง
ถ้า บ่เชื่อพาไปเบิ่งกันได้
บ่เบิงบ่เบิง เสียแล้ว
แต่ว่าบ่เคยเสียคนตัวคนหรอกว่า
บ่เคยตัวไหม ตัวสีแดงเลย
527
เห็นเลขตัวสีแดง
มันก็ เลขท้ายมันก็บ่ทิ้งงวดเก่าเนาะงวดเก่ามัน72เนาะ
ค่ะ
เอาน้ำกุนซะบ่เนี่ย
อืม
พ่อมักตัวเนี้ย มัก27บ่ตัวไหน
27เน้น27เลย
มันตัดก็เน้น27แม่นบ่ครับ นกผมเลย
เน้น27เลยนั่นละ
คันตัดให้นี่คือ52
57
57
27
27เน้น 27แม่นบ่ค่ะ
นี่ละ ทำนี่ละเลขที่ฝันใดก็ได้
นี่ซ้ำนี่
ครับมีคำนี้
ฝันบ่หลาย
ฝันบ่หลายมัน
บ่ได้เขียนเลขไว้เด้อค่ะคุณตาสอฝันในงวดวันที่16มีนา2567ฝันว่ามีตื่น ฝันว่ามีคนเอาเขามาให้หลายกระสอบนะคะ บ่รู้ว่ามาจังใดไปจังใด หลายกระสอบแต่ว่าคุณตาสอไปเห็นเลขอยู่ข้างกระสอบเขาเป็นโตแดงจึงครึ่ง527บ้านเลขบ้านคุณตาสอเป็นเลขบ้าน
นั่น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 
เป็นเลขบ้าน
105หมู่3เนาะ
ร้านน้อยเล่นน้ำแล้วเด้อตาให้ร้านสิดอก
ว่างั้น
เลขบ้านคุณตาสอเป็นเลขบ้าน105หมู่3นะคะเลข527เฮาตัดให้52 57 27คุณตาสอว่าเน้นหางเดียวโลด27นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เลข105หมู่3เป็นเลขบ้านเลขฝันเนี่ยหางเดียวโตแดงจึ้งครึ่งยกหางกระสอบเขา527นะคะ มีแต่เขาเปลือกมันบ่ค่ะ
แม่นมีแต่กระเปียก
ฝันดีให้เนาะ
สอบกับเปลือกประกองบางแง่หนึ่งแม่นบ่ครับ
บ่ได้เขียนเลขไว้เลยมันบ่
ของเพียงข้อ
ปกติคันแม่นเขียนเลขไว้นี่สิเลขเข้าเลยดิเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ให้โชคให้มานให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะ
ผัดบ่ได้เขียนเลขไว้เนาะ
<laughs> เข้านะเข้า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 
น่าจะเปลี่ยนเขียนเลขไว้เนาะสิได้ตีง่ายๆเนาะครับเนาะ
แม่น
เลขต้องงวด เลขมากกว่าเนาะ
เอาพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งไว้เปรียบเทียบถ้าเทียลืมนะครับอย่าเบิ่งผ่านนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้เพราะว่าของคุณตาซอกับเขานะครับงวดที่ผ่านมา79ตรงๆนะครับเป็นเข้ามา79ตรงๆไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
เอาให้โชคมาในแนวทางพศนะครับ
ครับสาธุมันทุกคนทุกคน ไปบ้านผู้ใดมั่งกัน
ไปไม่ใจ
มาได้ใจ มาได้หา
บ้านตะกูไปยัง
ไปแล้ว
ตะกูบ่เข้านะไอ้48ตะกู48
ที่8มันเพิ่นว่าเมื่อสุดท้ายพ่อพากันมาเอาว่าซั่นเขาโทรมาบอกหางเดียว79ว่าซั่น โอ้ยมันก็มาบ่ได้แล้วมือสุดท้ายแห่งตั้งยากเด้อสนองมือเลขออก จากผู้ใดโทรมาแน่จากผู้ใดไลน์มาแน่
นี่เราบ่อยากบอกหลายตัวก็เพราะมันบ่ได้อิหยังจังซี่เนาะ
อ้าว
อืมพอคัดเอาเลยมาลัง
สรุปมีซ้ำนี่เนาะ
มันนี่ล่ะ
ขอบคุณแม่ขอบคุณคุณตาสอนหลายๆเด้อค่ะให้โชคให้มานเด้อค่ะ
คันบ่มาอีกคันบ่มารออีกโค้งสุดท้ายอะ
ครับ โซ่ๆมันๆ